โล้งผลไม้ของเราทุกขั้นตอนมีความสำคัญ ตั้งแต่รถบรรทุกเข้ามาส่งของ ไปจนถึงการคัดแยกและแพ็คสินค้าเพื่อส่งออก กล้องวงจรปิดจึงไม่ใช่แค่สิ่งที่มีก็ได้ แต่จำเป็นจะต้องมี เพราะมันคือดวงตาของเราที่คอยสอดส่องดูแลความเรียบร้อยตลอด 24 ชั่วโมง ช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของการทำงานทั้งหมด และยังเป็นหลักฐานสำคัญเมื่อเกิดเหตุ การติดตั้งกล้องวงจรปิดที่โล้งของเราไม่ได้มีแค่โล้งเท่านั้นที่ได้ประโยชน์ แต่ทุกคนที่เกี่ยวข้องจะได้ประโยชน์ด้วย เจ้าของโล้งและผู้จัดการได้รับประโยชน์จากการบริหารจัดการที่ง่ายขึ้น เพราะสามารถติดตามความคืบหน้าและประเมินประสิทธิภาพการทำงานได้จากทุกที่ทุกเวลา ทำให้ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว ทีมงานในโล้งได้รับประโยชน์จากความโปร่งใส เพราะกล้องเป็นพยานที่ซื่อสัตย์ ช่วยป้องกันความเข้าใจผิดและสร้างความยุติธรรมในการทำงาน คู่ค้าและลูกค้าได้รับประโยชน์จากความเชื่อมั่น เพราะพวกเขารู้ว่าสินค้าถูกคัดสรรและจัดการด้วยความระมัดระวังสูงสุด ทำให้มั่นใจในคุณภาพของสินค้าที่เราส่งมอบ เลือกติดตั้งกล้องวงจรปิดกับทางทีมงานมืออาชีพ ทีมงานติดตั้งไม่ได้มีแค่มาติดตั้งอุปกรณ์ แต่ยังช่วยออกแบบจุดติดตั้งให้ครอบคลุมและเหมาะสมกับการทำงานของโล้ง โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นในจุดรับหรือส่งสินค้า โซนคัดแยกหรือพื้นที่จัดเก็บ ทำให้กล้องวงจรปิดของเราใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตอบโจทย์การทำงานของเราได้จริง